เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยว
อะไรของแกวะพี่เม่นก็บอกไปแล้วว่าอยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยกับใครกำลังคิดอยู่ไง
เออ ก็เออเออน่าดิแล้วถ้าแกได้ฟังไอ้โจ้กับน้องวิ้งเนี่ยพูดนะเว้ยแกอาจจะอยากกลับมาสังคมกับพวกเราอีกครั้งก็ได้เว้ย
เอารีบๆพูดมาเร็วๆ
คือ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันนะ อยู่วงเดียวกัน ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของฉันกับวิ้งตอนนี้ มันเกินเลยไปกว่าเพื่อน
โอ้ยคบกันก็บอกไปสิ พูดอ้อมๆทำไมโอ้
ก็พอเราลองคบกันดูแล้วเนี่ย เราเลยคิดตรงกันว่าเราสองคนควรจะเป็นเพื่อนกันดีกว่าใช่ไหมวิ้ง
ก็ ถ้าเป็นความต้องการของนาย
แล้วมาบอกเพื่อ ใครอยากรู้วะ แกสองคนคิดว่าแกเป็นณเดชน์กับยาย่าไงฮะถึงต้องแถลงข่าวเนี่ย
นี่เอก นี่นายเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะช่วงนี้นายเปลี่ยนไปมากเลยนะ เอาเป็นว่าบอกพวกเรามาตรงๆเลยดีกว่าว่าเป็นอะไร
ใช่ฉันเปลี่ยนไป มันก็เป็นเพราะพวกผู้หญิงอย่างเธอ โลเลหลอกลวงสับปรับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอกนี่มันหาเรื่องกันแล้วเนี่ยฮะ
นี่ฉันยังไม่ได้พูดชื่อเธอเลยนะ ถ้าอยากรับก็รับไปดิ
เอก
เดี๋ยวฉันว่าแกพาแล้วเอก นี่ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้หรอกนะเว้ย
เฮ้ยเป็นแบบนี้มันเป็นแบบ
เฮ้ย
พูดให้มันเคลียร์ดิ
ไอ้เอก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ร้านอาไม่ใช่สนามซ้อมกีฬาโอลิมปิกนะถ้าอยากจะซ้อมมวยอะไรกันแบบนี้ไปเลยไปซ้อมที่อื่น
เม่นเอกแอปกลับบ้านก่อน อาจะเคลียร์เรื่องนี้กับลูกสาวอาและตาโจ๊กเอง
เอกไปไหนอะไปด้วยดิ
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกอามาสิทำไมเอกถึงได้ต่อยโจ๊กโจ๊กไปทำอะไรให้เอกโกรธถึงได้ต่อยกันขนาดนี้
เออเออ
เกี่ยวอะไรด้วยอะไรกัน
แต่เอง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 เขาลืมเปิดเตาแก๊สไว้ที่บ้านแต่เองไปปิดให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยช่างหัวเตาแก๊สมันเถอะบอกมาเดี๋ยวนี้นะเกิดอะไรขึ้นฮะอยากรู้
ช่างหัวเตาแก๊สไม่ได้คือเตาแก๊สเรื่องใหญ่นะไฟไหม้บ้านได้เลยนะเออ แล้วอาจจะไหม้ของวิเศษก็ไม่หมดได้ด้วยนะ
โอ้จริงดิตัวเองเฮ้ยวิ้งถ้างั้นเดี๋ยวแม่รีบไปปิดเตาแก๊สที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวจะมาฟังคำตอบนะตัวเองเนี่ยจริงๆเลย
เอาละ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว อะไร ยังไง ชี้แจงมา
เออ คือ คือแบบ
เออเนี่ย เล่าเองดีกว่านะ ตอนเนี้ย นายสนิทกับลูกสาวอาเป็นพิเศษ ส่วนตาเอกก็อยากจะสนิทกับลูกสาวของอาเหมือนกัน มันเลยเกิดรักสามเศร้าขึ้นมา
ป้าป๋า ที่ป้าป๋ารู้เรื่องวิ้งกระจงแต่เมื่อไหร่อะคะ
รู้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หนูงอนตาโจ๊กเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงอะแหละ
ครับ คือผมคิดว่า ถ้าผมกับวิ้งยังสนิทสนมกันแบบนี้ต่อไปเนี่ย เอกก็คงจะรับไม่ได้ครับ ผมก็เลยประกาศไปกับเพื่อนๆว่าผมกับวิ้งจะลองห่างกันดูครับ
ซึ่งฉันบอกแล้วว่ามันไม่ได้ผล
แล้วจะให้
แล้วเป็นยังไงล่ะมันได้ผลไหม
เดี๋ยว มันจะได้ผลได้ยังไงอ่ะก็เล่นละครตบตาไม่เนียนขนาดนี้
คุณอาครับคือมันก็ไม่เชิงเล่นละครหรอกครับแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าผมทำไม่ถูกต้องหรือเปล่าที่มีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อนแบบนั้นนะครับ
นี่นายหมายความว่าไงเนี่ยฮะนี่คิดถึงจิตใจความรู้สึกของฉันบ้างไหมพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงเล่าเธอมีทางออกที่ดีกว่านี้หรือไงฮะ
คิดดูสิว่ามีทางออกอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยว อาแค่คิดว่าการโกหกไม่ใช่ทางออก ส่วนความสัมพันธ์สำหรับเธอสองคนเนี่ยนะ มันจะเจริญงอกงามได้มันต้องตั้งอยู่บนความพอดี ค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปรวบรัดตัดตอน ไม่งั้นเป็นปัญหาแน่
ครับ ครับ
ลูกด้วยนะ
ค่ะ หนูรู้เนี่ยป้าป๋าว่าอะไรควรไม่ควรอ่ะ
ตาเองตาเองนี่ตาเองนี่ตาเอง
เอากลับมาแล้วเหรอ ไปไง
ความจำไม่ดีเลยนะเนี่ยไม่ได้ลืมปิดเตาแก๊สซะหน่อย แล้วเรื่องมันเกิดยังไงไหนอ้าว แต่เจ้าไอ้วิ่งหายไปไหนเนี่ยฮะ อะไรมันเกิดขึ้นไหนคำตอบคืออะไร
เขาเคลียร์แล้วเขาเคลียร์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 แล้ว
Love Actually ทุกหัวใจมีรัก มีรักตรงไหนวะ
ทานได้เลยจ้ะทุกคนพี่ยูนมีเรื่องจะสารภาพ สารภาพ สวิตมาแล้วเขาชอบมากเลยลาบเลือดข้าวเหนียวต้มแซ่บส้มตำบ้านเรานะ
ตายแล้วมันเลือดตรงที่มันมี ลาบเลือดเนี่ยแหละโอ้ยน้ำลายแตกเปรี้ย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 
ก่อนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เลยคุณจีนค่ะมาทานด้วยกันค่ะมีลาบเลือดด้วยค่ะคุณจีน
มาสิคะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
งั้นคุณไตรค่ะทานด้วยกันค่ะลาบเลือดเร็วๆๆ
นายใจเขาก็ไม่ชอบหรอกเขาชอบแบบพวกหัวไชโป๊ แล้วก็พวกยาโป๊หรืออะไรโป๊ๆแบบเนี้ย
ตายไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณตายอยากจะชอบทานอะไรแบบโป๊ะๆมาทานของคาวด้วยกันก่อนดีกว่าค่ะนี่มีลาบเลือดด้วยแล้ว
นี่ยายเล็กไม่เห็นจะแปลกเลยบางคนน่ะรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจหรอกว่าคิดอะไรอยู่ ไปดีกว่าเบื่อ
อ๋อคุณจีน
ผมไปกินข้าวนอกแล้วกันนะทุกคน
เอา
นี่แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรงอนกันแน่เลยเนี่ย
อ๋อยิ่งกว่างอนค่ะพี่ยูนค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าทำอะไรมันประเจิดประเจ้อมันไม่ต่างอะไรกับขึ้นคัทเอาท์บนทางด่วนแล้วบอกว่า เป็นแฟนกันแล้วครับ
พี่ไต พี่
เอา
โอ้โหนี่ถึงขั้นโดดงานมาคุยกับผมเลยเหรอเนี่ย
ก็พี่สาวนายดิ เป็นไรก็ไม่รู้ไม่ยอมคุยกับพี่ดีๆแถมพูดจาถากถางตลอดเวลาเลยเนี่ย
อ้าวพี่ไปทำอะไรไม่ดีกับเขาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่ทำอะไรอ่ะก็ไปเปิดหนังให้เขาดูพอเขาเปิดได้แป๊บเดียวเขาปิดทิ้งเลย
ไม่น่าจะเกี่ยวนะพี่
ก็น่านะดี พอดูเสร็จปิดเสร็จไล่พี่ออกจากบ้านเลย
อ้าว
แล้วก็พูดจาพี่ไม่ดีเลยนะจนถึงตอนเนี้ย
เป็นอะไรของเขาอ่ะ อารมณ์แปรปรวนวะพี่จีนะ
เอาใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้หนังเขาจะสนุก เฮ้ย เฮ้ยพี่ไต นี่พี่ไตหยิบแผ่นผิดมาให้ผมปะเนี่ยนี่มันไม่ใช่หนัง Love Actually นะเนี่ย
มันจะผิดอะไรล่ะก็ปก Love Actually แผ่นก็เป็น ดี วี ดี สีขาวแบบเนี้ย
สวยไง
อะไรสวย
คือก็คือคือว่าแบบก่อนที่พี่จะเอาไปเนี่ยไอพี่เม่นมันยืมไปก่อนไงพี่แล้วมันก็คงหยิบดีวีดีแผ่นผิดมาให้ซึ่งหมายความว่า
เออหมายความว่าอะไร
มันเป็นหนังโป๊อะ
หนังโป๊ โอ้ยตายแล้วโจ๊กเอ้ยแทนที่จะเป็น Love Actually ตอนเนี้ยซวย Actually แล้ว โอ้ย
ใครซวย
ผมมาสิ
เดี๋ยว แล้วซวยเรื่องอะไรไม่ทราบยะ
เออ
ไตร
แม่พ่อมดบินผ่านนะแม่
นี่ฉันไม่มีวันหลงกลแกอีกแล้วอย่าไม่ได้โง่นะ
พ่อมดแก้ผ้าด้วยแม่โอ้โห
ไหน ไหนไหนไหนฮะ เจ้าไตร
มากอดทีนึงมาจะได้หายงอนมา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 อีกกันนะนี่กันกอดกัน อืมแปลกอะเว้ย
โอ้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 วิ้งวิ่งเซ็กซี่เธอมาปิ๊งปิ๊ง